ปินจ๋า ปินจ๋า ปิน happy ปิน happy จับดีนะคะ จับเฉยๆไม่ต้องอมมือนะคะ มันสกปรกนะลูกนะ อาจับมือแม่จ๋าได้ไหมคะอู้ไม่จับเลยเหรอ อุ้ยเก่งขนาดนั้นเลย เก่งขนาดนั้นเลย มาจับมือแม่ดีกว่ามะ ออกมานะคะ <laughs> happy เหรอคะ มีความสุขเหรอคะ เดินเล่นหน้าบ้านค่ะ น้องเดินเล่นหน้าบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ยังไม่มีคนซื้อค่ะ น้องจะมาจองค่ะ น้องจะซื้อเองค่ะ ใช่ไหมคะ โอ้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 ยเดินเก่งจังเลยค่ะ เดินเก่งจังเลยค่ะ <laughs> happy เหรอคะ happy เหรอคะ เดินดีๆนะคะ little duck ค่ะ ไปไหนอีกแล้ว
ปีนี้มะม่วงดกมากเลยปีนี้
เยี่ยมเลยพ่อ ปินจ๋า happy ปิน happy ปิน happy ปินเดินเล่นหน้าบ้าน happy ค่ะ มามามา ปินจ๋ามามามา ล้มค่ะ ล้มค่ะ ระวังค่ะลูก มาจับมือแม่ มันสกปรกเห็นไหมคะ มันมีแต่สนิมไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปล้างมือเนาะ
เข้ามาพ่อจ๋าได้นะ
โอเคค่ะ น้องปินไปล้างมือก่อนค่ะ ใครเป็นเด็กดี happy คะ ยืน ยืนขาตรงให้แม่จ๋าถ่ายรูปก่อน ยืนขา ยืนขาตรงก่อนได้ไหมคะ โอ้ไม่ได้เลยเหรอ ตั้งแต่เดินเป็นเนี่ยไม่ได้เลยเหรอ เข้าบ้านก่อนค่ะ